ครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ของชาวนา กล้าธรรมที่เคารพรักทุกท่านเนาะครับผม ครับ มื้อนี้ผมชาวนา กล้าธรรมเนาะครับ ก็ได้เอาเฟียงมาให้เขากินแต่เช้าเนาะพี่น้องเนาะครับผม กินให้เขาพอท้องตึงจักหน่อยเนาะครับ ก็จะได้เอาออกไปล่ามเนาะพี่น้องเนาะครับผม ตอนนี้ก็ให้เขากินอยู่ในคอกเนาะครับ เฟียงตัวนี้ก็เป็นเฟียงใหม่ก็จริงเนาะพี่น้องเนาะครับ หอมเนาะครับ ตัวนี้ก็สิใส่กากน้ำตาลผสมน้ำผสมเกลือเนาะครับ ราดเฟียงแล้วก็โรยด้วยรำเนาะพี่น้องเนาะครับผม กระตุ้นให้เขากินอาหาร กินฟางได้หลายขึ้นเนาะครับ นี่ผมก็มาให้เบิ่งชมอยู่คอกเนาะพี่น้องเนาะครับ เพราะว่ามีแต่ถ่ายคลิปลงปล่อยแต่งัวแต่ควายกินหญ้าเนาะพี่น้องเนาะครับผม ก็เลยมาให้ชมคลิป ให้มาชมอยู่คอกเนาะครับ ว่าเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะครับผม ส่วนมากสิเห็นแต่ผมปล่อยงัวควายกินยงกินหญ้าเนาะพี่น้องเนาะครับผม มื้อนี้ก็ให้เบิ่งอยู่คอกนะครับ ครับผม ชาวนา กล้าธรรมเนาะครับผม ก็บ่ได้อยู่ในหมู่บ้านเนาะครับผม ผมอยู่กลางนา ผมอยู่ทุ่งนาเนาะครับผมเนาะครับ นี่ก็คือที่ผมอยู่นะครับ เขตบริเวณผมอยู่นะครับผม นะครับ ผมอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะครับผม นี่ครับ มากินงัวนี่ก็บ่แม่นงัวหมู่งามๆคือหมู่เพิ่นหรอกครับผม นะครับ ผมเป็นงัวพื้นบ้านเฮาธรรมดานี่แหละพี่น้องเนาะครับผม มีไทใหญ่ไทกลางขี้แก่นอะไรจั่งซั้นล่ะพี่น้องเนาะครับผม นะครับ บ่ได้เลี้ยงงัวควายงามคือเพิ่นหรอกครับเนาะครับผม มีแต่งัวควายพื้นบ้านล่ะพี่น้องเนาะครับ ครับ ผมก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะครับผม นะครับ นี่ครับ ให้เขากินยามเช้าเนาะครับผม เดี๋ยวยามเช้าเขากินหมดนี่เนาะครับ เขาก็จะได้นอนพักผ่อนเนาะครับผม นะครับ เพราะว่างัวควายของผมนี่ กินแล้วนอนนะพี่น้องเนาะครับ สิบ่ได้กินอย่างมื้อ สิบ่ได้เอาเฟียงเอาหยังใส่รางอาหารให้กินอย่างมื้อนะครับผม ผมสิให้กินช่วงตอนเช้านะครับ แล้วก็ให้เขานอน แล้วก็มาอัดช่วงตอนแลงอีกนะครับผม นะครับ นี่ก็คือบริเวณโดยรอบนะครับ ที่ชาวนา กล้าธรรมได้มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนาของตัวเองนะพี่น้องนะครับ นะครับ ข้าวก็ยังบ่ทันได้เกี่ยวนะครับผม คาดว่าน่าจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับ จะได้เริ่มเกี่ยวนะครับผม นะครับ มื้อนี้ก็เลยตื่นเช้ามาไปหาฟางมาให้งัวควายนะครับ ก็เลยเอามาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักนะครับผม ได้เห็นนะครับ ตอนนี้มันก็กินอยู่นะพี่น้องนะครับผม กินฟางดีครับยามเช้านะครับผม ตอนนี้เป็นฟางใหม่นะครับ บ่แม่นฟางเก่านะครับผม นะครับ ครับผม Channel กล้าธรรมเนาะครับผม ก็ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ของ Channel กล้าธรรมที่เคารพรักเนาะครับ เข้ามากดติดตามมาเบิ่งเนาะครับผม ที่ทนเบิ่งผมไลฟ์สดเนาะครับ ที่ทนที่ผมลงคลิปเบิ่งเนาะครับ นี่ก็อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะครับผม นี่คือสถานที่ผมอยู่นะครับ ผมอยู่นำทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะครับผม นี่ก็อยู่ผู้เดียวนะครับ ก็อยู่นอนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายผู้เดียวอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาแหละพี่น้องเนาะครับผม นี่คือบริเวณโดยรอบนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับผม อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่บ่แม่นนาผมนะครับ ทางพุ้นนะครับ ฝั่งทางพุ้นบ่แม่นนาผมนะครับ นี่ฝั่งนี้ลงไปครับ ยาวไปสุดพู้นเนาะครับผม ผมก็ได้มีโอกาสมาถ่ายอยู่ในสวนในหยังให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะครับผม บ่องอยู่บ่องหยังของ Channel กล้าธรรมเนาะครับ ว่าเป็นแบบใดเนาะครับผม เนาะครับ นี่ก็อยู่ประมาณนี้ คอกนี่ก็เฮ็ดบ่ได้งามคือหมู่เพิ่นดอกครับ เฮ็ดขี้ร้ายอยู่เนาะครับผม เฮ็ดพอให้งัวควายได้อยู่เนาะครับ เฮาบ่แม่นช่างนะครับผม บ่เคยสร้างโรงเรือนจักเทื่อเนาะครับ ตั้งแต่ใหญ่ ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่เนาะครับ บ่เคยสร้างแบบนี้เนาะครับผม ออกจากกรุงเทพฯมาก็มาหัดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเลยเนาะครับผม เนาะครับ ที่อยู่อาศัยเฮาก็สร้างบ่ค่อยเป็นเนาะครับผม ตัวนี้เฮาพึ่งตัวเองเนาะครับ ตีเองเฮ็ดเองเนาะพี่น้องเนาะครับ บ่ได้จ้างส่งจ้างช่างหมู่เพิ่นมาเนาะครับผม เนาะครับ บ่มีเงินจ้างเพิ่นประมาณนั้นเนาะครับผม ครับ นี่ก็ให้เขากินแบบง่ายๆเนาะพี่น้อง อยู่ประมาณนี้นะครับ ให้เขากินเนาะครับผม ยามเช้าๆนี่เขากินได้เขาก็สินิ่งเนาะครับ อาจจะกลับไปนอนเนาะครับผม แล้วก็สิไปนอนเนาะพุ้นเนาะครับ คอกก็มีแห้งและบ่แห้งเนาะครับผม มีบ่องแห้งก็แห้ง บ่องบ่แห้งก็บ่แห้งเนาะครับผม นะครับ นี่เขากินอยู่สักพักแล้วก็จะได้เอาเขาไปขังนะครับ ให้เขากินให้มันอิ่มก่อนนะครับผม อยู่ประมาณนี้แหละครับ งัวก็บ่ค่อยงามนำเพิ่นเนาะครับผม แต่พอได้เลี้ยงเนาะครับผม เนาะครับ ให้แต่เป็นงัวให้เลี้ยงหมดล่ะครับผม เนาะครับ เป้าหมายคือจำหน่ายเนื้อคือเก่าเนาะครับผม เนาะครับ บ่ได้มาวอรี่อิหยังหลายเนาะครับผม คอกงัวก็แห้งดีอยู่ครับ คอกงัวเนาะครับ <coughs> ครับผม Channel กล้าธรรมก็ขอจบคลิปในการถ่ายเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องที่รักครับผมเนาะครับ ครับผม Channel กล้าธรรมขอกราบสวัสดีครับผม